วิชาทัศนศิลป์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 บทที่ 2 เรื่องการวาดภาพสื่อความหมายและเรื่องราว การระบายสีน้ำครั้งที่ 3 โดยคุณครูกาญจนา กาญจนกิตินะคะ วันนี้เราจะเรียน ตรงกับมาตรฐานส 1.1 ตัวชี้วัดที่ 3 เรื่องการวาดภาพสื่อความหมายด้วยเทคนิคสื่อความหมาย หรือเรื่องราวได้ จุดประสงค์สามารถวาดภาพระบายสีน้ำได้นะคะ การระบายสีน้ำจะต้องผสมกับน้ำและระบายให้ซึมไหลเข้าหากัน เมื่อต้องการให้สีกลมกลืน หลังจากเมื่อระบายไปแล้ว ลักษณะของสีที่แห้งบนกระดาษ ก็จะคงความเปียกชุ่มของสีให้ปรากฏเห็นอยู่เสมอ และในบางกรณีที่ใช้น้ำระบายมากเกินไป แล้วปล่อยให้แห้งไปเองก็จะเกิดคราบสีปรากฏให้เห็น ซึ่งถือว่าเป็นลักษณะพิเศษที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ยิ่งศิลปินท่านใดสามารถสร้างสรรค์ให้คราบนั้นน่าดู และมีความหมายขึ้น ถือว่าเป็นลักษณะพิเศษของสีน้ำที่มีค่าควรชื่นชมเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ จะมีให้นักเรียนชม4ภาพด้วยกันนะคะ ก็เป็นการวาดภาพด้วยการใช้สีน้ำนะคะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเราก็เรียนผ่านไปแล้วนะคะ เอาละค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนชมนะคะ คลิปวิดีโอนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจชมนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนนะคะ คงจะได้ชมคลิปวิดีโอไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คิดว่านักเรียนคงทำได้ง่ายขึ้นนะคะ ใบงานนะคะให้นักเรียนวาดภาพด้วยการใช้สีน้ำจำนวน1ภาพทำในกระดาษวาดเขียนขนาด A4 เมื่อนักเรียนทำผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมส่งคุณครูทางไลน์นะคะ หวังว่านักเรียนคงมีความ คิดสร้างสรรค์ในการทำงานในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะกลับมาพบกันในสัปดาห์ต่อไปนะคะสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ